ไม่ต้องเก่งศิลปะก็สามารถทำได้ แถมยังปล่อยใจให้เป็นอิสระได้อีกด้วยนะคะ วิธี move on จากความเศร้าวันที่ 15 ค่ะ วันนี้เราจะปลดปล่อยใจของเราให้เป็นอิสระ โดยที่เราจะไปหาสมุดเปล่าๆมาหนึ่งเล่มค่ะ แล้วก็วาดอะไรก็ได้ลงไปค่ะ หลังจากวาดแล้วเนี่ย ถ้าใครมีดินสอสี เป็นสีอะไรก็ได้ค่ะ สีไม้ สีเทียน สีน้ำ เราก็จะใช้สีเหล่านั้นนะคะ ค่อยๆระบายมันลงไปค่ะ ระบายไปทีละสี เลือกสีที่ชอบนะคะ หรือถ้าใครมีภาพวาดนะคะ ที่ยังไม่ได้ระบายสี หรือสมุดระบายสีไปเอามาเลยค่ะ วันนี้เราจะทำให้ใจเราเนี่ยนิ่ง แล้วก็มีความสงบอยู่กับการระบายสีค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วใจเราอ่ะจะเป็นอิสระสงบมากขึ้นทีเดียวค่ะ หากใครชอบช่วยแชร์ให้คนที่เรารักนะคะ ใครบางคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ค่ะ แล้วเจอกันคราวหน้าคลิปหน้า สวัสดีค่ะ